สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เลียบด่วนรามอินทรานะคะ ตอนนี้เรามากินกุ้งถังค่ะ
ร้อยแน่
ฮะ
พร้อม
จับดีๆเนี่ย ปิวแล้ว อ่ะไม่พูดอะไรอ่ะ
ไม่พูดอะไร ไม่พูดอะไร ระหว่างรอนมหมี่นะคะ เราก็จะมากินอันนี้กัน มากินอันนี้รอนมหมี่กันค่ะ อ่าใหญ่
เวลาเขาอาจจะมาแบบวันเว้นวัน
ได้แล้วค่ะ ดูไม่ขึ้น
รสชาติเป็นไง
อร่อยปะ
二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。